แล้วขึ้นรถเลย
บาของของไอ้
กังหันเราบอก
นั่นเดนั่นเดแม่กำลัง ค่ะ
กำลังบอกปะ
ค่ะ อุปกรณ์เตรียมทำกุดปู่บุญมีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะหวัดดีคุณพ่อคุณแม่หวัดดีค่ะ อันนี้สร้างสายบุญอีหลีอีหลอค่ะ พี่น้องค่ะสร้างช่างสายบุญ
เอา
โอ้กับเขาเยอะแยะไปแต่พ่อนพ่อรวยดีใจ
อันไป
เรียบร้อยเตรียมเตรียม
บ่ไปเบิ่งมองอันนั้นเพราะว่าจะได้เอาของไปลง
นั่นนั่นถอยดากไปปะ
ไม่ว่าจะเอาออกนี่มันออกบ่ลง
ค่ะนี่เด้อค่ะเด้อของเตรียมทำกุดปู่บุญมีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เอาใส่คาลงทางนั้นบ่
ฮะ
เอาใส่คาลงพุ่นบ่
แต่ว่าให้ให้หัวไปทางบุญนี่
เพราะว่าผมว่า
ฮะ
ซีเอ็กเธอสุดเหล็กเลย
อ๋อ
พอไม่พอกับสร้างมันแผ่นนะ
ค่ะค่ะอ่าได้แล้วเขามีเขาก็คอยมาต่อ
ครับ
โอเคค่ะเอาเอาที่สร้างสะดวกเลย เพราะว่าตามใจสร้างเลยเนี่ย
ใจช่างสาธุ
<laughs> ค่ะ ค่ะคุณแม่คะอู้พอดีค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
ค่ะสาธุพานาค่ะ
ค่ะคุณคุณคุณแม่เคยอยู่กับปู่บุญมีเฮาแต่ก่อนก็คือเคย เคยปฏิบัติธรรมน้ำกันบ่ค่ะ
เคยอยู่ที่อาจารย์สายฝนน่ะ
อ๋อค่ะเล่าเล่าเล่า
ไม่รู้ใครเป็นใครบ้างอ่ะ
อันอันนี้พรอนุญาตออกสื่อได้ไหมคะแม่
ค่ะเชิญค่ะได้ค่ะ
ออกได้เนาะ
ไม่อยู่อาจารย์สายฝนพระเยอะๆไม่รู้ใครเป็นใครจำเขาไม่ได้แต่ท่านจำไม่ชีได้ไม่ชีคนเดียวที่เลี้ยงเด็กสองคน
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
หญิงตั้งครรภ์ไม่พ้นไม่เคยจะออกไม่ชีมีใครบัตรมาเลี้ยง
อ๋อ
แล้วก็บำเพ็ญเพียรธุดงค์ตามครูบาอาจารย์สั่งไม่อาบน้ำแปรงฟันสองเดือนเข้าป่าเข้าเขาทุกด่าน
ค่ะ อ๋อ
ครบด่านพระอาจารย์ว่าด่านอรหันต์ครบแล้วมีคนเดียว
อ๋อค่ะสาธุสาธุบุญ
พระอาจารย์เมตตา
ก็แสดงว่าพรพารวยมีบุญวาสนาแน่เนี่ยได้เจอแม่ชีเนาะค่ะ
ค่ะ แม่ชีก็มีบุญที่เจอคุณพรพารวยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ชีมาโปรดสัตว์
ค่ะสาธุสาธุค่ะคุณแม่
ค่ะ ใครมีปัญหามีทุกข์ก็มาหาแม่ชีช่วยทุกอย่าง
อ๋อค่ะ
และช่วยให้จิตบริสุทธิ์อะไรที่จิตบริสุทธิ์จะสำเร็จทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะอืม
นี่คือแม่ชีเขาเรียกแม่ชีติงต้องมีคนเดียวค่ะในโลกนี้
มีคนเดียว <laughs> ฉายาฉายาแม่ชี
ค่ะฉายา
ฉายาว่าไงคะ
เขาเรียกแม่ชีติงต้องค่ะวัดปากน้ำตั้งฉายาให้
ไม่ อ๋อวัดปากน้ำตั้งเอ่อวัด
พระศรีเจริญ แม่ชีน้องที่ทำอาหารให้สมเด็จวัดปากน้ำพระศรีเจริญ
อ๋อค่ะ
ท่านตั้งฉายาแม่ชีติงต้องแต่หัวหน้าแม่ชีธัญนีสุดเขตบอกว่าสุดเขตเนี่ยค่ะบอกว่าอย่าเรียกเขาเป็นแม่ชีติงต้องนะ
ไม่ อ่ะ
เธอรู้ไหมว่าแม่ชีท่านเนี้ยสามารถเลี้ยงพระเลี้ยงเณรได้ทั้งวัดเลย
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะบุญมันสัมพันธ์กันมาปวดสัตว์ค่ะ
ค่ะโอ้
คุณแม่แม่ชีถือศีลกินเจมาจากประเทศจีนคุณแม่ใจดีมาก
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่แม่ชีเสียไปแต่หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้เสียแม่แม่ชีเข้านิพพาน
อ๋อ ก็คือเดินรอยตาม เดินรอยตามคุณแม่ค่ะ
ค่ะแม่ค่ะ แม่ชีเห็นแม่เสียเจ็ดวันเปิดโลงศพดูจะเผาใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่ชีจับตัวคุณแม่ตัวนิ่มๆแม่แม่ชีเป็นเด็กอยู่ยี่สิบปีตอนนั้นอายุยังต่างจังหวัดเนาะยี่สิบปียังเป็นเด็กเนาะสมัยก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ สมัยก่อนยังถือว่ายังไม่ไม่ประสีประสาเนาะสมัยก่อนก็คือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะไม่เคยออกบ้านที่เห็นหน้าคุณแม่แม่ชีในโลงศพมันหน้าสีชมพูตัวสีชมพูสวยๆน่ะแล้วนอนยิ้มยิ้มอ่ะ
อืม ค่ะ
คุณแม่ชีคิดว่าแม่ชีไม่ได้ตายแม่ของเราอ่ะไม่ตายแม่นอนหลับเฉยๆ
ค่ะ
แล้วถามครูบาอาจารย์ไม่มีใครบอกเพิ่งมาบอกเมื่อวานนี้ค่ะวันพระ
ค่ะ
อาจารย์บุญมีว่าแม่คุณแม่ชีไม่ตายเขานิโรธ
อืม
แม่ชีก็ตั้งใจอย่างนั้นนะคะ
ค่ะอ๋อ
ก็เลยตั้งใจบวชตามคุณแม่เพราะ
ค่ะ
ดูงานศพที่ไหนก็ไม่เหมือนแม่แม่ชีไงคะ
ค่ะอ๋อ
ก็เลยตั้งใจเป็นเพียร
แล้วแล้วแม่ชีบวชอยู่ในผ้าขาวเราเนี่ยกี่พรรษาแล้วคะเนี่ย
ยี่สิบสองพรรษาค่ะ
ยี่สิบสองพรรษาค่ะ
สมเด็จบวชให้วัดปากน้ำภาษีเจริญในโบสถ์ค่ะ
ค่ะโอ้สมเด็จบวชให้ค่ะโอ้สา
สมเด็จวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ
ค่ะอืมค่ะ พูดกับแม่ชีนี่พอเนี้ยขนตั้งหมดเลยแม่ขน
เราใจดีใจเย็นเมตตาอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
เน้นเมตตาค่ะ
ค่ะขนตั้งเลยขน
แต่คนไม่ค่อยรู้เก็บตัวว่าไม่เจอแม่ชีง่ายๆอยู่แบบธรรมชาติคนไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
อยู่ติดดินธรรมชาติเป็นคนปกติธรรมดานี่เลยค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้อง
ก็เลยก็เลย อยู่ง่ายๆตามสบายๆค่ะ
ค่ะโอ้ยังไงก็นิมนต์มาทางนี้บ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าพรกำลังขอพึ่งบารมีกำลังสร้างวัดใหม่ค่ะเหมือนกับ
ที่ไหนทราบว่าใหม่ไม่จีไปที่นั่นค่ะ
ค่ะโอ้สาธุสาธุ
ที่ไหนเจริญทุกที่
ค่ะ
มาโดยไม่ได้บังเอิญนะคะ
ค่ะ
คือ
โอ้เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย เมื่อวานนี้ได้ยินว่า
คือเมื่อวานนี้วันเสาร์ไม่ชีเลี้ยงเด็กใช่ไหมคะ
ปาฏิหาริย์ ค่ะ
วันเสาร์ก็ต้องซื้อข้าวเหนียวแต่เช้านะเช้าตู่ปั่นสำล้อปั่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อให้ลูกชายกับแม่ชีได้ทานกัน
ค่ะ
ระหว่างรอแม่ค้าเนี่ยมีคนมาซื้อของให้แม่ค้าขายก่อนเราไม่ต้องรีบ
ค่ะ
รอสักระยะหนึ่ง
อืม
จนมีรถกระบะคันหนึ่งมา
อ๋อ
มีผู้ชายขับผู้หญิงมาด้วย มีผู้เฒ่ามีเด็กมาด้วย
ค่ะ
ผู้หญิงลงมาคนนึงมารับมาซื้อข้าวเหนียวร้านที่แม่ชีซื้อนั่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญแม่ชีปากเบาไม่เคยถามญาติโยมวันวันบังเอิญเมื่อวานเนี่ยปากเบาวันพระน่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันโกนเมื่อวันซืนน่ะ
ค่ะ
โยมมาจากไหน
อืม
เห็นเขาขับรถกระบะมาต้องมาจากจังหวัดต่างถิ่นผมรู้จักเขาเนาะเพราะคนแถวหนองหินจังหวัดเลยจะรู้จัก
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ที่คนต่างถิ่นไม่รู้จักก็เลยถามว่ามาจากไหน
ค่ะ
เพราะมาจากน้ำหนาวเขาถามว่าโยมจะไปไหนเนี่ย เห็นขับรถกระบะมาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเดินทางเห็นคนเดินทางเนี่ย
ค่ะ
รถกระบะมีของมีเสื้อผ้า
ค่ะ
โยมเขาบอกว่าจะไปหลวงปู่อูรือกับหลวงปู่เหยียบโลก
ค่ะอ่า
แล้วแบบเอาเราก็ว่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์มันว่างไปไปกลับเปล่าเขาไปนอนค้างคืนนึง
ค่ะ
แม่ชีเขาไปด้วย
ค่ะ
เขาบอกไปได้ไปได้
ค่ะ
แม่ชีปั่นรถสำล้อไปที่พักนะบ้านเช่าไปบ้านอริยไมตา
ค่ะ
เจริญอริยทรัพย์
ค่ะ
อภิบาลเด็ก ยุวพุทธเกษตรอินทรีย์สตรีผู้เฒ่าพระศรีวิไตรหลังไปรษณีย์หนองหิน
ค่ะ
ก่อนถึงอำเภอหนองหินนะคะก่อนถึงโรงพยาบาลหนองหินเขาขับตามไปเสร็จแล้วเขาเอารถไปตรวจสอบก่อนก่อนเดินทางไกลบ้านคุณไกลเรารู้จักอยู่แถวนั้นเรารู้จัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นญาติพี่น้องเขา
ค่ะ
เสร็จแล้วก็รอเขาจนเที่ยงกว่าเขามารับแม่ชีไปแม่ชีปลงผมเรียบร้อยวันโกนเนาะ
ค่ะ
วันที่สิบแปดวันโกน
ค่ะ
สิบเก้าก็สิบแปดเดินทางมา
ค่ะ
ก็นอนพักที่ที่อีกที่หนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็มาถึงวันนี้เมื่อวานนี้มาถึงวันพระนะมาถึงอาจารย์
ค่ะ ค่ะ บุญมีฤาษีโลก
อารุษีเหยียบโลก
ค่ะฤาษีเหยียบโลก
คุยไปคุยมาท่านรู้จักแม่ชีเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เดียวกัน
ค่ะ อาจารย์สายฝน
อาจารย์สายฝนค่ะเป็นครูบาอาจารย์แม่ชี
ค่ะ
อ่าแล้วก็
ก็คือ สายเดียวกัน
ค่ะท่านก็เลยนิมนต์แม่ชีอยู่แม่ชีก็เลย
อืม
อยู่ว่าปวดแต่ว่าช่วยสร้างให้เจริญที่วัดเนี่ยค่ะอุดมสมบูรณ์
ค่ะสาธุสาธุค่ะ ถ้า
แม่ชีอธิษฐานจิตมาเองว่า
ค่ะ
ทุกย่างก้าวซ้ายขวาของข้าพเจ้าเนี่ย
อืม
ขอสถานที่นั้นเป็นถิ่นธรรมถิ่นทองพื้นฐานฐานอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
เมื่อเห็นนี้กำลังสร้างใหม่ยังขาดแคลนหลายอย่างเรื่องอาหารอุดมสมบูรณ์เป็นหน้าที่ของแม่ชีเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่จะมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
ในงานของแม่ชีเลยค่ะ
ค่ะ
และที่นี่จะว่าเจริญแน่นอนค่ะไปที่ไหนเจริญทุกที่
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ
ในศาสนาพุทธเรานะคะ
ค่ะพอพรก็ขอพึ่งบารมีของคุณแม่ด้วยค่ะ
ซึ่งกันและกันค่ะคุณพรก็ทำหน้าที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณพรพารวยก็จะได้พาแม่ชีรวยค่ะ <laughs> ไม่ใช่แบบรวยไม่ได้ติดทางโลกรวยมาโปรดสัตว์ค่ะ
ค่ะ สาธุเจ้า ค่ะรวยมาโปรดสัตว์นะคะ
ค่ะสัตว์ต้องใช้ที่อยู่อาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคปัจจัยสี่พระองค์ตรัสไว้
ค่ะ
วัดทุกมนุษย์สรรพสัตว์ก็เช่นเดียวกันว่าจะพระชีฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องใช้อาศัยเพื่อเลี้ยงดูดำรงชีพ
ค่ะ
เรามาก่อเกิดประโยชน์
อยากโอ้เพราะว่าอาจารย์สายฝนจะเดินทางมาอยู่มางาน
ค่ะ
แม่ชีก็จะอยู่อีกหลายวันแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเดินทางมาถ้ำหมาจอกนี่คือคุ้ม
ค่ะคุ้มค่ะ
คุ้มเลยนะคะพี่น้องค่ะ
เป็นพระครูบาอาจารย์อาจารย์สายฝนอาจารย์บุญมีเจนธรรมแม่ชีอริยพุทธนาโพธิเทวไตรแม่ชีติงต้องค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะสาธุสาธุค่ะแม่ชี
สาธุโมทนาโมทนาคุณพรพารวยนะคะโมทนาบุญด้วย
อุ้ยเดี๋ยว เนี่ย คุยกับคุณแม่ไปพอนี่ขนลุกเนี่ยพี่แม่วัดขนลุกแบบอืม
ค่ะ โมทนาบุญกับโยมทุกทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะพูดนะ
กับญาติโยมที่ที่ที่เดินทางมาแล้วว่ากำลังจะเดินทางมารับบุญตรงนี้ด้วยค่ะ
คุยกับ ปกติ ค่ะ ค่ะ ปกติพรจะคุยกับใครเหมือนแม่วัดผลตั้งสาบลาบสาบลาบคุยกับคุณแม่เพิ่นน่ะอืมค่ะ
ค่ะ <laughs> เป็นพิมพ์ธรรมดาคนธรรมดานี่แหละค่ะช่วยกันจิตเมตตา
ค่ะ อืม
สายพระพุทธเราครับภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีบาสิกาเมตตาตัวเดียวค่ะมาช่วยโปรดญาติโยมค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้จะได้สังคมอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีความสุขเจริญในธรรมให้สว่างไสวทุกคน
ค่ะ
ยกจิตแค่นั้นเองให้อภัยอย่างเดียวอย่าโกรธตัวเดียวค่ะ
ค่ะอย่ากด
เขาทดสอบทุกอย่างค่ะทุกอย่างทดสอบหมดถ้าเรายกจิตไม่โกรธให้อภัยมันก็สำเร็จทุกอย่างตรงนี้เองค่ะ
ค่ะอ๋อ อืม
คนเรามันลิ้นกับฟันธรรมดานิ้วอย่างเงี้ยพี่น้องธรรมดา
อืม
คนอื่นเป็นพี่น้องเราทุกคน
อืม
ใครขอร้องเราช่วยเราช่วยเขาเมื่อช่วยเขาไม่เข้าใจเท่าเราก็เรื่องของเขาเราไม่ได้โกรธเราช่วยเขาช่วยเต็มที่ด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่หวังอะไร
ค่ะ ค่ะ
สักวันเขารู้วันนี้เขาไม่รู้วันหน้าเขารู้เองแค่นั้นเองค่ะคือไม่ชี
ค่ะ ค่ะ
อยู่ได้เพราะตรงนี้ค่ะ
ค่ะอ๋อสาธุยังไงหนูก็ขออนุญาตเด้อเด้อแม่เด้อเขาเขาเขา
ตามสบายตามสะดวกค่ะ เรื่องเขาเรื่องเล็กได้หายป่วยวันว่างมาคุยกับแม่ชีเรื่องเขามะลงมะเร็งใครเป็นมะเร็งโทรหาแม่ชีด่วน
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาพบแม่ชีได้เรื่องเล็กเลยค่ะ
ค่ะ อืม
มะเร็งขั้นสุดท้ายยังหายเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใครเจ็บอะไรเงี้ยมาหาได้เจ็บป่วย
ค่ะ ตอนนี้
เป็นผลไม้มหัศจรรย์
ตอนนี้ถ้าเดินทางมาจะเป็นบุญของทุกท่านที่เดินทางมาวัดถ้ำหมาจอก
ค่ะ
จะได้มาพบเจอกับแม่ชี ซึ่งท่านจำพรรษา ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ยังไงถ้ามาหรือว่ามีปัญหาปรึกษาท่านได้
ค่ะ
ท่านมาโปรดสัตว์ หรือว่าโปรดมนุษย์โลกเรา
ค่ะ ยุคนี้ค่ะยุคศิวิไล
ยุคนี้เลยค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยนะคะ
ศิวิไล
พี่น้อง
ค่ะ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจของแม่ชี
จิตที่บริสุทธิ์จะสำเร็จทุกอย่างเพราะจิตบริสุทธิ์แค่นี้เองไม่ใช่ให้ธรรมะจิตบริสุทธิ์สำเร็จทุกอย่างอะไรก็ได้จิตดีบริสุทธิ์อะไรผ่านมาช่างมันอย่าไปถือสาอย่าไปโกรธ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือคำผ่านการทดสอบไปผ่านทางเท่านั้นเอง
ค่ะ
ทุกคนลิ้นกับฟันมีหมดพุทธองค์อ่ะโดนที่ดูต้องสายอย่างสำเร็จทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เวสสันดรอย่างเงี้ยดูสิ
ค่ะ
ดูไปมีใบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดูชูชกค่ะ
ค่ะ
แล้วดู พระเทวทัตเนี่ยท่านก็ไม่โกรธเป็นพระเป็นพี่เขยเนี่ยพี่เมียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไม่โกรธ
ค่ะ
ต้องขอบคุณท่านเทวทัตหรือ พระ เออชูชกเขาไม่มีท่านนี้ก็สำเร็จไม่ได้เขามาทดสอบเฉยๆเป็นหน้าที่ของเขาเฉยๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่าว่าด่าเขาหรือว่าเขาเป็นมารเป็นกรรมไม่ใช่
ค่ะ
ต้องขอบคุณเขาเป็นครูบาอาจารย์ถ้าไม่มีท่านจะสำเร็จได้ยังไงบารมีจะเกิดยังไง
ค่ะ
คนเข้าใจผิดติดยึดตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เราเขียนหนังสือมีเขียนผิดเขียนผิดใช่ไหมดีกอไก่ขอไข่อันไหนผิดแล้วก็ลบเอาเขียนใหม่แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะผิดแล้วเขียนใหม่
ค่ะทุกคนมีผิดพลาดหมดพระเจ้าก็ต้องผ่านมากี่ภพกี่ชาติแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าเป็น
เราก็เช่นกัน
อืมค่ะ
แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
หัวใจของพุทธศาสนาตรงนี้ค่ะ
สา ค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะคุณแม่นิมนต์นิมนต์ฉันข้าว
สาธุ ได้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะค่ะสาธุ
ถ้าถ้าเสร็จแล้วปูนมีรอค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะฟังจากเมซี่เว้ากะน้ำตาสิไหลเนาะค่ะผู้เพิ่นปฏิบัติถึงปฏิบัติ ชอบมาแล้วนะคะเพิ่นว่าคนเฮาบ่มีผู้ใดบ่มีผิดมีพลาดเนาะค่ะเมื่อผิดเมื่อพลาดแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะพี่น้องคะเริ่มโดยความบริสุทธิ์ใจแอดก็สิได้ปรับปรุงเจ้าของคือกันล่ะค่ะพี่น้องคะเนาะฟังเพิ่นเว้าแล้วเฮาก็มีความรู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นบุญของทางช่องน้ำเด้อค่ะที่ได้รู้จักแม่ชีที่มากความสามารถเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะขออนุโมทนาบุญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ร่วมกันกับแอดมินเนาะค่ะเฮ็ดกุดให้ปู่บุญมีเด้อค่ะพี่น้องขอให้บุญกลับไปสู่พ่อแม่พี่น้องป้องไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะอย่าลืมนะคะห้าห้า หกเก้านะคะเลขมันมีสี่ตัวนะคะบุญผ้าวาสนามีได้สามตัวตรงๆนะคะห้าห้าหกเก้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะก่อนสิลงทุนก็พิจารณาให้รอบคอบกันเด้อค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือพิจารณากันเด้อค่ะอยากให้ได้โชคได้มานํกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ